สวัสดีครับเพื่อนๆ พอดีวันนี้ไปได้เหรียญหลวงพ่อคูณมาครับ เป็นรุ่นรับเสด็จครับ รุ่นรับเสด็จนี่จัดสร้าง ตามรายละเอียดนะครับวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ นะครับรายละเอียดก็ด้านหน้าจะเป็นรูปหล่อเออเป็นรูปของหลวงพ่อคูณครึ่งองค์นะครับ มีข้อความด้านล่างว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นฉายาของท่านนะฮะตอนนั้นนะครับเป็นพระญาณวิทยาคมเถระนะครับนะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับแล้วก็มีตัวยันอักขระ ขอมนะครับและมีเลขเลขไทยกำกับนะครับนี่นะครับ ครับรุ่นนี้เอ่อ เอ่อหลวงพ่ออาจนะครับวัดศาลาลอยนะครับมาขออนุญาตจัดสร้างนะครับ นะครับเพื่อหารายได้สร้างศาลาการประเรียนนะฮะที่วัด ศาลาลอยนะครับซึ่งมีความทรุดโทรมเป็นอย่างมากนะครับและครั้งนั้น หลวงพ่อได้อนุญาตให้จัดสร้างได้นะครับโดย ให้ชื่อว่าเหรียญรุ่นรับเสด็จครับเพราะณณในเวลาใกล้เคียงกันนั้นสมเด็จพระนางเจ้านะครับและก็สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ในหลวงของเราในขณะนั้นนะครับจะมาตัดลูกนิมิตนะครับโบสถ์วัดบ้านไร่ด้วยนะฮะวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สามหก ก็เลยให้ชื่อว่ารุ่นรับเสด็จนะครับ ก็เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณที่ ทราบมาว่ามีประสบการณ์เยอะมากเลยครับนะครับรุ่นนี้องค์นี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญนิยมนะครับอแตกนะครับ นะครับบล็อกเหรียญนี่ด้านหน้าเนี่ย มันจะมีแยกกันมาประมาณสองบล็อกนะครับคือบล็อกธรรมดานะฮะแล้วก็บล็อกอแตกครับ ครับเหรียญนี้เป็นบล็อกอแตกครับเพื่อนๆอแตกนี่คือเพื่อนๆลองสังเกตตรงนี้ครับ คำว่าหลวงพ่อคูณนะครับครับเพื่อนๆนี่นะครับ จะมีเส้นแตกขึ้นมาเห็นไหมครับเพื่อนๆ ที่ใต้ขอบตัวออ่างนะครับนี่นะครับ ตัวออ่างนะวิ่งมานะครับวิ่งมาจรดขอบเหรียญจรดไม่พอนะ ข้ามขอบเหรียญออกมาตกตรงริมนอกเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ เห็นไหมครับข้ามขอบเหรียญมาตกริมนอกเลยครับนี่ครับ เป็นชื่อบล็อกนะครับเป็นที่มาของชื่อบล็อกส่วนด้านหลังเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน สามสี่ บล็อกนะครับคือเป็นบล็อกธรรมดานะครับ นะอีกบล็อกหนึ่งก็คือบล็อกเม็ดงาครับ บล็อกเม็ดงาจะมีเจอในบล็อกเนื้อนวะนะครับบล็อกเม็ดงาก็จะมีเม็ด เล็กๆอยู่บริเวณนี้เม็ดหนึ่งครับนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็มีบล็อกขยื่นนะครับก็คือตัวหนังสือมันจะมีการขยื่นนะครับอันนี้ก็เริ่มเหรียญนี้ก็เริ่มเห็นนะครับมันมีการขยื่นของตัวยันอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางทีก็เจอแบบลักษณะตัวหนังสือไหลนะครับ แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งก็คือเป็นบล็อกทอแตกครับ ซึ่งเจอในเหรียญทองคำนะครับ นะครับเหรียญทองคำบางทีก็เจอในเหรียญเงินด้วยนะครับนะครับทอแตกก็คือตัวทอทหารนะครับที่คำว่าด่านขุนทดนะครับทอทหารตรงนี้ครับมันจะมีเส้นแตกขึ้นมาเส้นหนึ่งครับวิ่งมาที่ขอบเหรียญครับ นี่นะครับเป็นชื่อมาของบล็อกครับ ครับส่วนตัวตัดถ้าที่เจอผมว่าน่าจะมีอย่างน้อยสองตัวนะครับ ครับเป็นแบบตัวตัดเอ่อ ที่หูเหรียญนะครับ เป็นแบบสองขยักกับสามขยักนะครับ ผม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 แยกอย่างนี้นะครับสองขยักก็คือเนี่ยฮะมีขยักที่หนึ่งนี่ขยักที่สองนะครับ นี่คือสองขยักนะครับนะครับสองซ้ายเนี่ยฮะนี่ก็สองขยักนะครับ ส่วนอีกที่เจออีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ผมเจออีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ในบล็อกธรรมดาครับ ก็เจอเป็นแบบสามขยักครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับหนึ่งขยักสองขยักสามขยักครับสามสองฝั่งเลยครับ ตัวของบล็อกนี่มันสลับกันได้นะครับ มันไม่แน่นอน อาจจะเจอในเหรียญบล็อกนั้นบล็อกนี้ได้นะครับ ก็ปาตัวปั๊มตัวตัดเนี่ยมันจะทำกันทีหลังนะครับนี่ฮะหนึ่งขยักสองขยักสามขยักครับนี่นะครับ ดูขอบเหรียญนะครับ ตัดก็ยังไม่ถึงกับขาดนะครับ มีฉีกขาดส่วนหนึ่งแล้วก็ฉีกส่วนหนึ่งนะครับ ขอบเหรียญนะครับ นี่นะครับ ขอบเหรียญนะครับ นี่ครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ครับ นี่ครับ สำหรับเหรียญอีกเหรียญหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวตัดนะครับ นี่ครับ ครับ ครับ แล้วก็ จะเห็นขอบเรียบๆเลยนะ ขอบนอกเรียบไม่มีเป็นรอยครีบเคลือบอะไรขึ้นมานะครับ ไม่มีรอยครีบนะครับ แล้วก็รูเจาะ ถ้าที่ดูมารูเจาะจะเป็นเจาะเจาะลงไปเกือบเต็มนะครับ มันมีบ่าอยู่นิดนึงนะครับ มีบ่าอยู่นิดนึง บางทีเจอด้านบนนะครับ บางทีก็เจอด้านล่างนะครับ แล้วแต่ว่าตำแหน่งการเจาะมันตรงกันตรงไหนนะครับ มีบ่านิดนึงครับนะครับ แล้วก็ค่อนข้างปลิ้นเยอะครับรุ่นนี้ที่เจอมานะปลิ้นค่อนข้างเยอะครับเนี่ยตัวปลิ้นนะครับ ครับ นี่นะครับ ครับเหรียญรุ่นนี้ก็หลักการพิจารณาโดยรวมนะครับ ก็ต้องมองว่าเป็นเหรียญปั๊มเนาะเพื่อนๆเหรียญปั๊มก็ต้องมีความ ไม่ต้องเหรียญต้องไม่บวมครับเพื่อนๆดูสังเกตนะครับนี่ครับไม่บวมนะครับ เรียบนะครับ สะท้อนแสงแป๊บนี่นะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็ไม่บวมนะครับ เรียบเห็นไหมครับ นี่นะครับ ครับไม่บวมแล้วก็ต้องมีความตึงนะฮะความตึงความตึงของเหรียญจะเห็นเป็นเส้นวิ่งกระจายออกไปนะ เส้นเป็นเส้นเล็กๆเส้นๆนะครับเล็กๆวิ่งกระจายนะครับ วิ่งกระจายไป นะครับแล้วก็บริเวณขอบตรงนี้จะเห็นรอยย่นนะรอยย่นเนื่องจากการเคลื่อน การเคลื่อนของเนื้อโลหะขึ้นมาเป็นขอบนะครับ รอย นะครับรอยย่นของการการเคลื่อนเนื้อโลหะให้เห็นนิดๆครับนะครับ หูเหรียญ รายละเอียดตรงบริเวณหูเหรียญก็คมครับคมชัดนะครับ ตัวลายกระหนกนะครับ คมชัดครับ นี่นะครับ มีความตึงนะครับ คมชัดนะครับนี่ครับ โดยรวมนะครับ จุดสังเกตเหรียญรุ่นนี้เขาให้สังเกตอยู่ เอ่อหลายคนก็แนะนำว่าให้ดูที่บริเวณ เส้น หน้าผากนะครับ เส้น รอยย่นตรงหน้าผากนะครับเขาบอกว่าเส้นนี้จะค่อนข้างตรงครับ วิ่งตรงแนวนอนเลยถ้ามันโค้งมาตรงกลางแล้วขึ้นอย่างเงี้ยครับเป็นแบบปีกกาอย่างเงี้ยเขาบอกให้วางครับ ส่วนใหญ่ไปจะไม่รอดครับครับ เส้นมันจะค่อนข้างตรงครับเพื่อนๆนี่นะครับเห็นไหมครับค่อนข้างตรงครับไม่ถึงกับตรงทีเดียวนะครับแต่แต่ค่อนข้างตรงไม่ค่อยโค้งลงนะครับ นี่ครับแล้วก็เม็ดตาเนี่ยค่อนข้างคมเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ เม็ดตาคมกริบเลยครับบางทีก็เห็นมีบางบล็อกก็มีขอบเม็ดตาขาวด้านซ้ายขวาด้วยนะครับขอบเนื้อเม็ดตาขาวซ้ายขวา นะครับถ้าเป็นบล็อกคอแตกนี่จะเห็นขอบเม็ดตาขาวขาวด้วยนะครับซ้ายขวานะครับ นะครับ เส้นเปลือกตานี่สองสามชั้นคมๆเลยครับเม็ดไฝที่ใต้ตาขวาก็คมๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ แล้ว เขาบอกอีกจุดหนึ่งที่ให้พิจารณาให้ดีก็คือคำว่าโค้ดคำว่าคูณครับ โค้ดคูณนี่ บางบางเล่มก็บอกว่ามันมีโค้ดคูณต่อครั้งแรกกับต่อต่อครั้งที่สองครับต่อครั้งแรกตัวคูณจะค่อนข้างยาวๆครับ นะครับอย่างนี้นะครับนี่เป็นดอกครั้งแรกนะครับ นะครับต่อครั้งที่สองเนี่ยคล้ายๆกันนะแต่ว่ามันจะอ้วนกว่าหน่อยแล้วก็เตี้ยกว่านิดนึงครับ นะครับ ครับให้สังเกตตัวนี้ด้วยครับ เอ่อ นี่นะครับ คูณนะครับตัวนอนเนนครับ ไอตัวม้วนด้านหลังเนี่ยครับมันต้องเป็นแบบสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับตรงนี้ครับ ครับเป็นแบบสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วก็ปลายนอนเนนจะเล็กๆครับ ปลายเล็กๆเรียวๆครับเล็กๆเรียวๆครับ นี่นะครับอย่างนี้เลยครับ นี่นะครับแล้วก็ตัวคอควายสังเกตตรงนี้ครับ เส้นคอควายเวลามันเหวี่ยงขึ้นนะปกติมันต้องโค้งครับแต่ตรงนี้มันจะหักมุมนิดนึงเป็นแบบวิ่งตรงๆนิดนึงนะตรงแนวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวคูณเนี่ยจะอยู่ภายในวงกลมไม่เกินวงกลมออกมานะครับมันมีขอบวงกลมอยู่นะครับเวลาตอกนี่ ที่เจอมา ส่วนใหญ่เลยนะมันจะกินซ้ายนะครับอย่างอย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆมันจะกินซ้ายนิดนึงครับ จะกินซ้ายนะครับแล้วก็ จุดที่โค้ดจะหนักลงไปหน่อยก็คือขอบบนของควายนะครับตรงนี้ฮะมันจะ โค้ดจะกินลึกนะครับ หัวสระอูโค้ดจะกินลึกครับแล้วก็ตรงนี้ครับข้างล่างนี้ก็จะกินลึกครับนะครับแล้วก็มีมุมนี้ด้วยนะกินลึกนะครับส่วนอื่นก็จะตื้นๆหน่อยนะครับตรงนี้ตื้นๆนะครับ ตรงนี้ตื้นๆนะครับครับตรงนี้กินลึก เพื่อนๆลองลองสังเกตดูนะครับแล้วก็รอย มันมันโค้ดมันตอกทีหลังนะจะเห็นเนื้อโลหะมีการปลิ้นนะครับด้านนอกด้านในด้วยนะครับ ถ้าแบบเรียบๆเลยเนี่ยต้องระวังนะครับมันอาจจะเป็นโค้ดที่ถอดถอดพิมพ์มาครับมีอยู่ในบล็อกเลยนะครับ นี่ครับ ก็ โค้ดคูณปัจจุบันทำทำได้ค่อนข้างน่ากลัวครับต้องสังเกตให้ดีครับ นะครับ นี่นะครับโดยรวมครับ ครับก็เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็น่าใช้ครับ มันมีจัดสร้างได้ได้ด้วยกันสี่เนื้อเลยนะครับเนื้อทองคำมีเจ็ดสิบสองเหรียญเนื้อเงินกับเนื้อเนื้อนวะก็มีครับแต่ไม่มีข้อมูลว่าสร้างเท่าไหร่แล้วก็มีเนื้อทองแดงผิวไฟนี่ ด้วยครับกับทองแดงรมดำโดยพบทองแดงผิวไฟ จะสร้างสามแค่ สามพัน เหรียญครับนั้นที่เหลือก็เป็นเอ่อทองแดงรมดำฮะประมาณ เจ็ดพัน เหรียญครับนะครับ ครับเพื่อนๆมีก็ลองมาเปรียบเทียบกับรุ่นนี้ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆชมกันดูนะครับ นะครับ นี่นะครับ เหรียญต้องตึงนะครับเพื่อนๆเหรียญต้องตึงคมชัดนะครับนี่นะครับตึง นะครับ ขอบไม่มีรอยครีบเคลือบอะไรนะเรียบๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็มีรอยปิ้นบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเหรียญมีการปิ้นโดยทำธรรมชาติเวลาตัด ตัดขอบเหรียญนะครับมีการปิ้นให้เห็นนิดๆนะครับ นะครับ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับเพื่อนๆฝากกดติดตาม กดปุ่มแจ้งเตือนรูปกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดรายการใหม่ ถ้าผมได้เอามาลงต่อไปนะครับสวัสดีครับ